สวัสดีครับวันนี้มาดูรถไถนานะครับ ใหญ่และแรงนะครับ ฟังเสียงมันนะครับ ไถไร่ละสี่ร้อยบาทครับ ใหญ่มากเลยนะครับ หัวอย่างใหญ่ครับ โอ้ตู้แอร์พร้อมครับ ผานสับใบครับ มาดูว่าจะไถลึกขนาดไหนนะครับ โอ้โหเจอตอครับ ทำยังไงครับ ยกหางขึ้นครับ ดูความลึกครับ โอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยครับ ครึ่งขาแข้งครับ มันลึกมากครับ ดูขาครับ ดูความลึกครับ โอ้โห สมใจจริงๆครับไถปลูกอ้อยนี่จัดการเลยครับ อือมันแรงจริงๆครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไม่นานครับเบาๆดูความลึกความใหญ่ครับ